ค่ะ ต้องเรียนเลยนะคะว่าปกติที่นี่เนี่ย น้ำสามบ่อน้ำ ทั้งหมดทุกกี่บ่อก็ช่างแห้งหมดเลย แห้งจนเราต้องใช้รถไปขนน้ำ เดือนหนึ่งเราใช้ค่าน้ำมันประมาณ เก้าหมื่น บาท เบ็ดเสร็จนะฮะแต่ทันทีที่เรามีลงทุนไปล้านสาม ตอนนี้แค่ปีเดียว เรากลับคืนหมดแล้ว เรายังได้ที่ดินเพิ่มขึ้นซึ่งมีเนื้อที่ดินอีกตั้งสี่ไร่ นะคะ อันนั้นเป็นเป็นเป็นข้างเคียงแต่ตัวจริงๆคือน้ำเนี่ยเราจะใช้อยู่ ขนาดเกษตรกรของเราเนี่ยลดน้ำแบบไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะ แฉะไปทั้งวันเลยผักเขานี่เขียวอือ
แต่
เขาใช้แบบไม่ต้องเกรงใจอ่ะ
แต่ก่อนหน้านี้เขาปลูกผักไม่ได้นะ
เขาปลูกต้องไปเขาพอถึงหน้าแล้งเขาต้องย้ายไปอยู่ริมแม่น้ำแควน้อยไปเช่าที่ของทหาร แต่ปีนี้ทุกคนไม่ขยับไปไหนเลยค่ะ แล้วก็มีสปริงเกอร์ตลอดเวลาทั้งวันได้
เมื่อก่อนพอรดน้ำก็